สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นอีกเช่นเคยวันนี้มาเจอรถ นี่ครับผม คันนี้ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครับ ที่เป็นหัวกว้างครับ เออเป็นรถ เป็นรถหกล้อ ครับแต่เป็นชัสซี ชัสซีแคบนะครับ เป็นคัสซีแคบแล้วก็มีแคปนะครับ แคปอย่างกว้างครับ เครื่องอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
โอ เจ โอ เจ็ดครับ
เจ โอ เครื่อง เจ โอ เจ็ด เลยเหรอ โอ้ ใหญ่กว่าเยอะเลยอะใหญ่กว่าเครื่องหกล้อธรรมดาเยอะเลยอะ
ก็ห้าสูบ
เออกินน้ำมันกว่ากันไหม
ผมก็หมดหกพันเนี่ย
พอกันอย่างนั้นนะหกพัน <laughs> ไปกรุงเทพเลยนะหกพัน โอ้คันนี้ครับ ยังรอ ผมเพิ่งเคยเห็นครับครั้งแรกหกล้อเล็ก แคปแคปกว้างครับ หัวกว้างเป็นหัวสิบล้อ เป็นหัวอ่าจะว่าเป็นหัวหกล้อใหญ่ครับ กว้างครับกว้างกับรถผมเยอะเลยครับ นี่ครับ ก็อันนี้ต่อที่อู่ไหนครับเนี่ย
โอ้ที่โคราช
โอ้ต่ออู่โคราชเลยครับ มาดูการต่อครับเอ่อฝาข้างก็ ก็เปิดเปิดเหมือนกันครับเหมือนของดีน่าครับ เป็นฝาข้างเป็นฝาพับ สองร่องครับ กันหมาก็มีมาให้ครับ ท้ายก็ มันได้สแตนเลส ครับ ก็ทำมาสวยครับฝาท้ายพับสูง นี่ครับ ช่วงล่างก็ดีครับคัสซีก็ ก็ดีครับเป็นคัสซีนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังรอเลยอะ นอนสบายเลยอย่างเงี้ย รถนอนเลยอะ
รถนอน นอนจริง
<laughs> นอนจริงๆ <laughs> ผมขอฟังฟังสตาร์ทเครื่องฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ๆได้
นี่ดูฟังเสียงครับ ครับ นี่เปิดไฟด้วยครับ นี่ครับ เป็นถังถังเนียมนะครับถังลมเป็นถังเนียม ถังเนียมมาเลยครับ ในของญี่ปุ่นมาเลยครับ ดูครับคัสซีเจาะน้อย คัสซีเจาะไม่ให้เยอะครับ เป็นคัสซีเท่ากับเท่ากันกับรถผมเลยครับ เครื่องนี้ครับ ห้าสูบต้องเดินเงียบครับ เงียบครับ นะ โอเคครับ แกขออนุญาตพี่เขานิดหน่อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปต่อที่ไหนเดี๋ยวจัดไปครับ นี่ครับ รถแคป จอดขวางนี้ก็ได้ ไม่พอ น่าจะพออยู่น่าจะสูสีอยู่ ให้เขาตีมันนี่ก่อนแล้วหักเข้าไปนู่น อ่าอีกนิดนึงได้ไหม เอากระจกแทบแตะเลยอะ อันนี้วุ่นวายครับ หลายคันเลยครับเนี้ย อ๋อ พ้นครับ พ้นพ้น ตรงมาเลย ลูกพี่ห่วงแต่หมาครับ <laughs> ตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อนตรงตรงตรง ตรงตรงเลยตรงเลย ตรงมา ตรงก่อนตรงก่อน ตรงมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ค่อยค่อยค่อยตรงตรง ซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายซ้าย เป้าเป้า ไปแล้วพ้นแล้วพ้นแล้วไปเลย อะไรอะสายไฟดิ เนี่ยแกว่งไงเนี่ยไม่เห็นนะ สายไฟเนี่ย ไปไป อ๋อ อีกก็ได้อีกก็ได้ อีกอีก อ๋อ หักหัวไปเลย ตีหนึ่งเป็นไง <laughs> ไปเลยไปเลย ฝาท่อ
ไม่แตกนะ
<laughs> ถ้าแตกนี่บุ๊บเลย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
<laughs> ออกไม่ได้เลยออกทางนู้นอย่างเดียวอ่ะ
โอ้เจ๊ ว่ามัน
ผมออกได้นะทางนู้นอ่ะจะโยกหลายทีหน่อยเนาะอ้อมข้างหลังอ่ะ
นี่รออะไรบ้าง
เหี้ยแล้วคนงานจะกลับไงเดินกลับไง
นั่งอยู่บน
<laughs>
ยาวเลย
ตอนนี้โดนจับแน่ <laughs> นั่งอยู่ข้างบนเลย ไม่ได้ซ่อนแล้วนะนั่งเลยข้างบนเลย
ที่เดินหน้าไปนู่นมุมนู้น
เพ่เพ่ เพ่เดินหน้า
ได้ได้ถอย
เนี่ยนะเดินหน้าเดินถอยหลังไปโน่นนะแล้วก็เดินหน้าเข้าไปหัวโน่นถอยหลังเข้าไป แล้วเสร็จยังครับเสร็จหนึ่ง
ยังนะครับ
ยัง
เดี๋ยวนี้คืนนี้เดี๋ยวเราจะเที่ยงคืนเลยนะ
เที่ยงคืนอีกแล้ว เสร็จหนึ่งบอกว่าเที่ยงคืนครับวันนี้ จัดไปยาวๆครับ ยังป่านนี้ยังก้องแก้งก้องแก้งอยู่เลย
หลายคนเขากินข้าวกินข้าวกินเหล้ากันแล้ว วันนี้เราทำงาน
ยังไงโอโซ อะไรวะ
สวัสดีครับก่อนเนี่ยสวัสดีครับ
จะออก YouTube มันก็ต้องสวัสดีครับดิ อะไรวะ
ย่าน้องน้อง
ฮะ นอนแล้วโอ้โหไล่ไปนอนเย้เท่ ยุ่งไม่ได้ครับต้องไล่ไปนอนอย่างเดียว นี่ครับดูหัวครับ โคตรแคบแคบ ไม่ได้แคบนะครับ หน้าไว้หน้าไว้เอาเจียดมาเลยเจียดมาอย่างนี้หน่อย อ่ะหักไปเลย ไป โอ้ท่อ ท่อมันเล็กเกินครับ
โดนสายยาง
โอ้โห เรียบร้อย งัดขึ้นไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถอยออกมาดีกว่าเอาหัวตีขึ้น ถอยเข้ายากว่ะ ถอยไปนู่นก่อนนะ เอาหน้าหักออกมา หักโหหักโหมา หักมาเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวผมรุดหน้าคันนี้ให้ผมให้ เดี๋ยวผมรุดหน้าให้นะแล้วก็ถอยหลังเขา รุดหน้าเขานะครับ ครับครับ ลูกพี่ใช้เอาโฟลิปออก <laughs> เดี๋ยวผมเอาโฟลิปออกก่อนนะครับ